ไป ไป ไปพ่อน้องเจ้านายย่างไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ไปลูดไปลูดไปปาด ยกกล้องได้ก็ได้โอ้เห็นอยู่บ่ ปาดเบิ่งนะไฟแม่น้องเจ้านายพี่ด้วยจ้ะโอ้
ขาวจั๊วะเลย
มามาพ่อน้องเจ้านายพาไปหาต่อจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยด้วยจ้า
สวัสดีครับ
ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แมน
นี่ ไป ปาดเนะ
โอ้เห็นมั้ยเห็นมั้ยขาวๆปะ
ปา ดผู้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งโอ้โอ้ โอ้แม่น้องเจ้านายสาดไฟให้
นี่ครับพี่เด้อผู้เด้อผู้
โอ้ย
โอ้
มา มาเลยจ้ะลุยเลยจ้า มาลุยพ่อน้องเจ้านาย เอาง่ายอยู่หมดเลย ลุยซอยกันเลยจ้ะ อืม ยับไปใกล้ๆจ้ะ นะ
เฮ้ย ลงถึงเลย
ปึ๊บพ่อน้องเจ้านาย หนึ่งดอกนะ สะใจขนาด หัตตะกะ ตะกะเฮ็ด อืม กอดนุ่มกอดแน่นแน่น เอาไปจะได้เลี้ยงใส่
นี่ครับการทาง นะบจกข้างใต้เพิ่นเพิ่นบ่ขึ้นให้อีหลีตัวนี้
เพื่อนกระดื้อบักคักเนาะ
ไป
ไป เห็นแบบนี้เราก็บ่อยากนอนดิเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
นี่เห็นบ่
รับได้อยู่บ่อ๋อตอนนี้แม่น้องเจ้านายบอกเลยว่าบ่ป๊อดพ่อน้องเจ้านายเบิ่งในกล้องนี้นะ
อืม
โอ้เอาเลยพ่อน้องเจ้านายงัดเลย งัดโบ๊ะบะเลยจ้ะ เอาพ่อน้องเจ้านายสิงัดทางนี้ก่อน อืม พ่อน้องเจ้านายเก็บเลยเด้อตรงอ่ะ เดี๋ยวมางัดตรงนี้เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายตั้งกล้องเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายจะเก็บซอย อ่อนคัก
อ้ายดินเปียก
มื่นมือได้ค่ะแบบมา
มึนเลย
เว้ย <laughs> ขี้กระเดือนตัวบักใหญ่ไส้เดือน
ไหว
ก็แก๊บก็แก๊บเลย เดี๋ยวเมื่อนี้ก็ได้ขูดตีนเฮ็ดอีกเด้นี่เฮา แม่น้องเจ้านายคือสิไปได้นอนอีกยาวไกล บ่เป็นหยัง หนึ่งปีมีบ่กี่ครั้งดอกจ้ะ มาพ่อน้องเจ้านาย ลุย อืม อืม
ง่ายเลยดินทราย
นะขาเพิ่น นะ ดินทรายง่ายอยู่หรือพ่อน้องเจ้านาย นี่ นี่จ้ะ อยากตามพ่อน้องเจ้านายไปจ้ะ เก็บง่ายอีหลีพ่อน้องเจ้านาย โอ้ยดูหนูหนู หนูขึ้นตะกร้าเฮ็ดเฮา ฟ้องรถมาเลยหนูก็เลย มาแต่ทางไหน อืม
เสียบมันได้ง่ายแบบนี้ไหม
เก็บง่ายพร้อมพ่อน้องเจ้านาย นี่จ้ะ ดอกเพิ่น อ่ะเดี๋ยวยับไปใกล้ๆก่อนจ้ะ
ลองเก็บไปเรื่อยๆสามดอกสี่ดอกนี่
เก็บเลยจ้า อืม อืม อืมมืดแล้วทางนี้พ่อน้องเจ้านายเอาพ่อน้องเจ้านายเก็บให้แน่ แม่น้องเจ้านายแย่งให้ จ้ะ ตะกะ เพื่อดอกความอยู่ ใส่มาเพื่อจะไหน เลี้ยงให้ ได้เยอะๆใส่ได้เยอะๆบรรทุกได้เยอะๆโอ้ ตะกาโดนแล้ว อือหือยังบ่ทันได้เครื่องเลยเดี๋ยวนี้เนาะพน้องเจ้านายเนาะ ดอกเห็ดก็งามงาม อืม น้องเจ้านายก็ดึงยึกยือยึกยือนำอยู่ได้นี่ <laughs> ที่คุดไว้หมดแล้วไหมนะจ๊ะ ซ้ำนี้ไหมเนี่ยยังตรงพุ่นเนาะแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวละ
มันดอกเพิ่น กำลังงามเลย ใส่ตะกร้าจ้าแบบนี้ นี่ไปจ้ะ
เครื่องตะกร้าเลย
ผู้
ปีเดียวนี่
ปาด ไปจ้า นี่ นะ
โอ้โห ก่อน
เลยน้องจ้า มาเอาเสียมมาให้แม่น้องเจ้านายเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายงัดให้ เดี๋ยวเบิ่งกล้องพร้อม
งัดได้ดิ
โอเคได้ ชิบ ให้พ่อน้องเจ้านายเก็บเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายเบิ่งกล้องมา
เห็นจะบอกว่าเปียเลย
เอาไปพุ่นแล้วบ่โอเคไปจ้ะเริ่มเลย เริ่มกันเลย บื้ยเพิ่นเอาง่ายเนาะเพิ่นหยุมใส่หยุมใส่เลยพุ่นน่ะ
ดินเพิ่นบ่เปียกเลย ตกลงมาอีกเดี๋ยวบ่อยากขึ้นสภาพ
หนทางเฮาอีกยาวไกลเนาะหยุมเอาหยุมเอาเลยเนาะเพิ่นนายเนาะ
ต้องดี
มื้อนี้เฮา
ต้องลีลาอย่างมากมายแต่
แม่นจ้ะ ฟ้าวหยุมใส่หยุมใส่เลย มา ใส่ตะกร้าจ้ะ สิเต็มเลยได้ตะกร้าเฮาก็เลย มาพี่เจ้านายเสียงงัดแม่น้องเจ้านายทิ้งไปทางหลังฮูจี้นี่
งัดไปบ่ทำจี
ฮะ
งัดระบบ
เฮ้
ครับ
นี่เด้งัดจุ่มนี่แหละงัดแหละจ้ะตัวนี้ ไฟก็สิเล่นหน่อยจักหน่อย มา เนาะ สวยขนาดเลย
หักหักหักขึ้น
ถือบองหญ้าอีกแล้วบ่ โอ้ยดอกกำลังงามอีหลีเนาะพี่น้องเจ้านายเนาะ สะโอนบ่คัก เดี๋ยว เฮาสิม่วนไปใส่ต่อ ม่วนไปพุ่น ไป เรื่อยๆ เต็มกำมือ นี่จ้ะ ได้บ่พี่น้องเจ้านาย ตามไปเฮาตามไปติดๆ ทางหันยังบ่งัดแม่แน่ มาเริ่มใหม่จ้ะ นี่ใส่ตะกร้า นี่ นี่ดอกนี่มาถึง เอาถึงแล้ว ได้แล้ว พอน้องเจ้านายเปิดแป้นลายหนูจนบ่มีหม่องอยู่ หนูจนแล่นขึ้นตะกร้าเมื่อกี้นี่จ้ะ หนูจนห้องไห้ เอาคนนี้จะได้ เต็มกำมือเลยจ้ะ ดอกงามๆเลย มาทางนี้จะไปดิคุณนะ โอ้ยังโอ้ย ขาวเต็มจั๊วจั๊วเลย แมง
ขามัน
อะชุ
ขามันอยู่เตะนะทาง
อะชุ อะชุ ดอกนี้นอนมา อืม อันนี้เป็นไงจุกหนึ่ง ดอก สามดอก ไปไปมุมโน้นเลยจ้ะไปเลย เลื่อนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เป็นน้ำ <laughs> เป็นน้ำโป๊ดโป๊ด อย่าบอกพ่อแม่พี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อเฮ็ดแม่น้องเจ้านายเด้อช่วงนี้ก็สิลงแต่เฮ็ดรัวๆเลยจ้ะ เฮ็ดมารัวๆเฮาก็มารัวๆคือกัน ปาดเต็มกำมือ มา มาพี่เป็นน้องเจ้านาย ถอยถอยถอย นี่จ้ะ เต็มคาราเบล เต็มคาราเบลเลยจ้า ตะกร้ากระเต็มไหมเนี่ย เต็มทุกบ่องทุกตรง อืม อืม สะใจ อึด ยังลกยากอยู่ จ้ะ งัดไปเลยขนาดนี้ ตัวนี้สิเก็บง่ายอยู่ดอก ได้ สุดโคนเลย นี่ชุดโคนเลย ตรงบัวเปียก ทางนี้ ต้องจกมือนึ่งจ้ะ หากปาล์มก็ฮัดฮัดเพิ่นไว้ มานี่จับอันนี้ บ่ได้ บ่ได้พ่อน้องเจ้านาย พ่อน้องเจ้านายน่าสิได้อยู่สองมือ สะอ่อนถ้าเจอเมื่ออื่นเนี่ยบ่เสียใจแย่เลยเนาะพ่อน้องเจ้านาย
อืม
ใครแต่เขาออกมาเมื่อนี้ ครบนอนบ่รับจ้ะ ไปนอนรับนอนเลยเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิหาเพื่อ แต่นี่ก็ครบคู่คนแล้วสงสัยหาเพื่อนี่พ่อน้องเจ้านาย จักตะกร้าเลยนี่ เมื่อกี้เนี่ยไปเทไว้ในกระสอบเลยเดี๋ยวจะไปหาต่ออันนี้ก็สิเทไว้อีกจ้ะใส่กระสอบไปคือเก่าเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ ไป มาพี่ ยังบ่อึดบ่อยาก ยังบ่อึดเด้อจ้า นี่ เดี๋ยวเลี้ยงเอาตรงนี้ก่อนปึ๊บ
เดี๋ยวเหยียบ
นี่ ดอกงาม อืม อืม ใต้ดอกมันนี่ ยิ้วยิ้วยิ้วนิ่งฮักพอดีเลย
เก็บเห็ดเบิดเบิด
อ้าว ขอโทษขออภัยจ้ะ พ่อน้องเจนายอย่าปากดังเลย เอาตะกร้ามาตะกร้ามา
ว่าจะใส่เอง
เอา
จะดับก่อน
ดับ ลูกมี วี ไอ พี เลยด้วยจ้ะรุ่นดับเลย เอาขีดตมโจบกันไว้บ่
อืม
เดี๋ยวเราค่อยไปใส่กระสอบนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปหาต่ออีกคือเก่า เผื่อเจอให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ ได้รับชมอยู่แล้วแหละเนาะ ไม่ต้องห่วง เรื่องเฮ็ดเฮ็ดนี่ ไว้ใจพ่อน้องเจ้านายเลยผู้ใส่เดือน
อืมเปียกมุมนี่
เก็บยากบ่
มืด
เสียงเพื่อนคุยกันอยู่ใกล้ๆเฮานี่เด้ อย่ามาทางนี้เด้อก็จะบอกเพื่อนว่าจังซี่แหละเนาะพ่อน้องเจ้านาย ทางนี้บ่มีเฮ็ด
อืม
อ่ะตรงนี้จ้ะบัดนี้ ใกล้สิเป็นความจริงแล้วพ่อน้องเจ้านาย เฮาใกล้สิเป็นไทยแล้วจ้ะ วี วี ไอ พี แล้วอยู่นี่ อยู่ฝั่งพุ่นอีก <laughs> ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว วี วี ไอ พี แล้ว ตาเปียกตาแฉะแล้วพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งแต่เฮ็ดนี่ ไป ฝั่งพุ่นจับแบบนี้ จุ่มสุดท้ายเลยเด้อจ้ะ
ไม่รู้
ไฮไลท์ นี่เด้โอ้ดอกนี่พ่อน้องเจ้านาย บ่เห็นดอกนี่เสียใจแย่ ดูนะ นี่นะดอกเพิ่น โอ้ สำนิ้วโป้พ่อน้องเจ้านายเลยโอ้ใหญ่กว่าอีก อ่ะพี่น้องเจ้านาย นี่ สิ้นสุดทางตันบัดนี้
เดี๋ยวจากบ้านเลยเนาะ
อยากบานแล้วพี่น้ำ เอาเลย ลุย เต็มคาราเบล
หากปามฮัก อืม
ทางหุ้ยหุ้ยอยู่แต่สะออนบักคัก ผู้เพื่อนหาอยู่ทางอีกทางนึงมันจะเสียงเพื่อน วุ้ยวุ้ยอยู่
เขาเฮ็ดข่อยเบิดเด้อ
<laughs> จงไว้ในเด้อ
อืม
จงให้ในเด้อ เพื่อนสิจงให้อยู่บ่เพื่อนน้องเจ้านาย
บ่เลย
<laughs> มาตรงนี้จ้ะหมู่สุดท้ายของแท้แล้วบัดนี้ ถึงโอเค อืมนี่ นี่ นี่ง่ายบักคักเลยมามือผลงานของเรากันจับไปดิ บาด ไป อยากออกจากตรงนี้จ้ะ ตามพ่อน้องเจ้านายไปอย่าเฮ็ดตกเด้อ
มากัน ตั้งที่เลยจ้ะ
เอ้า <laughs> เฮ็ดคือยังอยู่จ้ะ นี่ผลงานของเรามื้อนี้ นี่โป๊ด ดับแบบดับ เต็มคาราเบลเลยจ้ะ <laughs> เหลือเอานะจ้าคลิปนี้ก็พามาเก็บเห็ดม้วนๆเห็ดปวกเต็มกองทางเลยแม่น้องเจ้านายก็สิขอตัวลาไปหาอีกคนเด้อจ้าเอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ